เหลือแค่727เท่านั้นคันนี้เอาไปนะ727นะไมล์ 90,000 ตรวจรถให้5ดาวด้วยกูเซปชั่นผ่านธนาคารเอามาให้มาตรวจให้เองอ่ะได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกนะครับ Skyactiv นะครับตามสูตรมาด้าเขาอยู่แล้วนะครับนี่ ข้างหลังเปิดเป็นไฟฟ้าเซ็นเซอร์4ตัวด้านล่างนะครับกล้องถอยหลังมีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีที่กันเขาเรียกนะของกลัวเสียหายกันแดดได้นะครับนี่เปิดให้ดูหมดยางอะไหล่ครบนะ บอกเลยว่าเครื่องมือช่างยางอะไหล่ครบทุกอย่างนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีบวกลบมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะโหมดสปอร์ตก็จะเพิ่มอัตราเร่งในการขับขี่ที่ดีขึ้น
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะครับที่รถมือ2รถสวย pcccar ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนี่เองวันนี้มี SUV เข้าใหม่นะรถขายดีของเรานะครับ CX-5 นะครับตัวนี้เป็นรุ่น 2.0 SP เพราะคนถามมาเยอะมากไม่มีเบนซินบ้างเหรอจัดมาให้แล้วนะครับเป็นเบนซินนะตัวนี้แต่เป็นรุ่นตัวท็อปนะมี Adaptive เรียบร้อยนะเซ็นเซอร์หน้า4ตัวนะครับไฟหน้าเป็นโฉมล่าสุดแล้วนี่เป็นแบบว่าโคม โปรเจคเตอร์ สวยๆไฟเล็กแล้วถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นไฟใหญ่นะครับด้านข้างล้อให้มานะครับเป็นกู๊ดเยียร์นะขอบ19ยางปี22 4ล้อยางใหม่มากดอกยางยังไม่สึกเลยแม็กมาด้าแบบ two-tone โคตรสวยเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสีเดียวกันหมดเลยคือสีควันบุหรี่โคตรสวยเลยคันนี้นี่แล้วบอกเลยว่าแกะเมดาให้เห็นกันเลยว่า เรียงตัวสวยงามนี้ไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีจมน้ำไม้แท้ลงในสัญญาแน่นอนนะครับ มาดูด้าน ผู้โดยสารกันบ้างนะครับเป็นไงครับ ดูกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะครับสวยมากนะเบาะเป็นสีดำด้วยนะคันนี้แล้วมาดูด้านหลังนะครับตัวนี้มีครีบฉลามแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังก็เป็นดีไซน์แบบรถสปอร์ตสปอร์ตอะสไตล์มาด้าเขา
ยังไม่ได้เก็บงานนะ
นี่รถเดิมๆยังไม่ได้ล้าง นะครับ Skyactiv นะครับตามสูตรมาด้าเขาอยู่แล้วนะครับนี่ ข้างหลังเปิดเป็นไฟฟ้าเซ็นเซอร์4ตัวด้านล่างนะครับกล้องถอยหลังมีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีที่กันเขาเรียกนะของกลัวเสียหายกันแดดได้นะครับนี่เปิดให้ดูหมดยางอะไหล่ครบนะ บอกเลยว่าเครื่องมือช่างยางอะไหล่ครบทุกอย่างนะครับ เบาะพับได้เดี๋ยวพับให้ดู นี่ พับได้ราบทั้งสองด้านอย่างนี้เลยนะครับดูโครงสร้างอีกฝั่งกันบ้างนะจ๊ะ แกะให้เห็นกันเลยเป็นไง รูกลมคมกริบบอกเลยไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญตัวนี้ได้ใบสปอร์ตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะเวลารถแซงซ้ายแซงขวาก็ได้เห็นกันอยู่ตรงนี้มีใบสปอร์ตได้แล้วนะครับ เปิดให้ดูกันเลย เป็นไงครับรูยังกลมคมกริบอย่างนี้เลยโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากนะครับเพราะไมล์ไม่ถึงแสนนะไมล์แค่ 90,000 เท่านั้นนะคันนี้นะรถปี 18 ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะจัดดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยคันนี้ 2.99 กันไปเลยนะ ไม่แท้ไม่รู้นี่เปิดเครื่องให้เห็นกันเลยไม่รู้ล้างหรือยัง เป็นไงครับโอ้โหเครื่องใหม่ๆยังไม่ได้ล้างนี่ขนาดมายังไม่ได้ล้างอ่ะยังใหม่ขนาดนี้น็อตไม่มีการแกะการถอดนะครับรูยังกลมคมกริบอย่างนี้นะครับสติ๊กเกอร์นี่อยู่ครบฝากระโปรงเดิมมาด้ามันจะมีโลโก้มาด้าตรงนี้ครับตะกล้อง เป็นไงครับ บอกเลยเป็นเครื่อง 2.0 SP นะเป็นเครื่อง Skyactiv นะครับเทคโนโลยี บอกเลยถ้าใครหา SUV เขาเรียกนะช่วงล่างดีๆ ออปชั่นเยอะๆช่วงล่างหนึบๆคันนี้ตอบโจทย์นะถึงจะเป็นรถญี่ปุ่นแต่ผมบอกเลยว่าอารมณ์รถยุโรปอย่างแน่นอนเดี๋ยวไปดูภายในกันเลย เราก็อยู่ภายในรถของเจ้า CX-5 2.0 SP คันนี้แล้วนะบอกเลยว่าก็เป็นรถสไตล์ที่เราเคยขายกันอยู่แล้วนะครับขายดีนะเป็นรถติดต้นๆเลยของเต็นท์เราที่ออกเดือนนึงต้องมีออก 2-3 คันนะครับก็ขายเรื่องช่วงล่างดีเรื่องการขับขี่เรื่องออปชั่นเรื่องความปลอดภัยเบรก ABS มีให้มี Adaptive ให้นะครับได้ blind spot ครบครันนะครับหรือจะเป็นการลื่นไถลอะไรก็มีให้ครบแล้วนะก็คือตอบโจทย์เลยใครหารถแบบว่าอยาก upsize จากรถเก๋ง5ประตูไซส์เล็กหรือเป็นเก๋งธรรมดาอยาก SUV เพราะว่าครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมีลูกมีเต้าหรืออยากพาครอบครัวไปเที่ยวหลายๆคนอันนี้ก็ตอบโจทย์หรือขนของค้าขายอันนี้ก็ขายได้นะค้าขายออนไลน์ก็ซื้อไปใช้กันเยอะนะครับสามารถพับเบาะได้อย่างที่บอกหรือไปตั้งแคมปิ้งแบบว่าต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะแล้วดีไซน์เขาจะเป็นอย่างนี้เลยสีดำหนังตัดกับลายไม้โคตรสวยเลยนะห้องเก็บของใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีจอมาสด้าเดิมอยู่แล้วนะอันนี้ครับใครเคยใช้นะครับดีไซน์เขา navigator มีให้นะครับ เขาเรียกอะไรนะ พวกต่อเชื่อมบลูทูธ AUX USB มีหมดนะครับดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ แอร์ก็เป็นแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวานะขวาร้อนซ้ายเย็นก็ไม่ต้องทะเลาะกันแบ่งกันได้เลยไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังมีอยู่แล้ว Power Outlet ก็มีให้นะตัวนี้ก็เป็นตัวท็อป push start อยู่แล้วเหยียบเบรกก็สตาร์ทได้ง่ายกุญแจไม่ต้องออกจากกระเป๋าเลยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีบวกลบมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะ โหมดสปอร์ตก็จะเพิ่มอัตราเร่งในการขับขี่ที่ดีขึ้นแรงอ่ะ
ทางไกลสบายครับ
ทางไกลสบายหรือในเมืองอยากแซงหน่อยก็ตัวนี้ตอบโจทย์ อันนี้ก็เป็นที่เล่นกับจอนะครับเวลารถคันนี้วิ่งถึง100เราจะสัมผัสจอไม่ได้ต้องเล่นผ่านเครื่องมือพวกนี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงตัวนี้มีออโต้โฮเบรกให้แล้วมีเบรกมือไฟฟ้านะครับใช้งานได้สะดวกสบายช่องเก็บแว่นก็มีให้นะครับไฟใช้งานได้ทุกดวงปกตินะครับ นี่มีส่องกระจกด้วยเสริมหล่อได้อีกเห็นป่ะ ตอบโจทย์ในคันนี้ครับน่าใช้งานดูส่วนพวงมาลัยก็หุ้มหนังให้เรียบร้อย multifunction adaptive ก็มีแล้วตั้งขับเองก็ได้เผื่อออกต่างจังหวัดไกลบางคนเขาชอบนะเคยขับรถยุโรปมาหรืออะไรเงี้ยแบบว่าไม่อยากขับขี่เมื่อยอ่ะพักขาก็ให้มันตั้งเขาเรียกขับตามคันหน้าเองตั้งระยะได้อะไรเอง กระจกก็ออโต้ทั้ง อ๋อนี่จะเป็นออโต้บานเดียวแต่ไฟฟ้าหมดเลย4บานนะครับแล้วก็มีพับข้างไฟฟ้าอยู่แล้วรุ่นนี้ปกติ มี park sensor มี i stop mode มีนี่เตือนออกนอกเลนอะไรมีให้นะ เปิดประตูหลังผ่านตรงนี้ได้นะครับ เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะถ้าเราเปิดประตูหลังเรากดตรงนี้ได้เลย จะเปิดอย่างนี้เลยค่อนข้างสะดวกสบายนะครับลำโพงได้ลำโพง Bose ดูหนังฟังเพลงก็เสียงคมชัดด้วยนะครับเบาะไฟฟ้า แน่นอนแล้วทางนู้นไฟฟ้าด้วยไหมดูไหม เป็นเบาะไฟฟ้าคู่บ้างเดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะนั่งกว้างแค่ไหนนะคันนี้ เราก็อยู่ห้องผู้โดยสารแล้วนะครับ นั่งกว้างสไตล์ SUV เลยมีแอร์ด้านหลังให้อยู่แล้วนะครับ มีที่พักแขนให้วางแก้วนงแก้วน้ำได้ชาร์จ USB ชาร์จไฟได้ตรงนี้ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปกวนคนข้างหน้านะครับ ไฟหลังก็มีให้นะใช้งานได้ทุกดวงนะครับและอย่างที่บอกพับเบาะได้ตั้งแต่ต้นคลิปที่พับไปแล้ว ถ้าใครสนใจนะครับ หา SUV ใช้งานนะ อันนี้โคตรตอบโจทย์เรื่องช่วงล่างเรื่องหลาย ๆ เรื่องเลย เดี๋ยวเราไปดูราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันดีกว่า จบกับการรีวิวเจ้า CX-5 2.0 SP คันนี้ไปแล้วนะครับ ใครหาอยู่ใครอยากได้อยากโดนนะมาจบได้ เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะคันนี้เดี๋ยวเราเอาช่างมาตรวจรถให้เหมือนเดิมนะ ผ่านกู Inspection 5 ดาวแน่นอนเรามั่นใจนะครับ ถ้าใครสนใจนะหา SUV ใช้งานดีๆ เครื่องทนๆ ช่วงล่างหนึบๆนะครับ แล้วแบบว่าได้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอเนกประสงค์พับเบาะได้ขนของได้ ตอบโจทย์คันนี้เลยความปลอดภัยก็มี Adaptive ก็ช่วยขับได้นะครับใครอยากเซ็นไฟแนนซ์หรืออยากมาดูรถจริงนะ อยู่แถวนนทบุรีแล้วเราอยู่ที่ราชพฤกษ์นี่เองนะเดี๋ยวส่ง GPS ให้ในไลน์นะครับเดี๋ยวอยู่ต่างจังหวัดอยากได้อย่างนี้ไปขับเท่ๆนะครับ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ แค่ส่งเนื้อหาเอกสารมา 2 วันก็รู้ผล ส่งรถได้ฟรี ผมเพิ่งส่งรถไปเมื่อวานเองต่างจังเคสต่างจังหวัดนะครับ ส่งถึงสุรินทร์เลย ถ้าใครสนใจนะครับ หารถ SUV ใช้งานสักคันหนึ่งถ้าไม่ใช้รุ่นนี้ไม่รู้จะรุ่นไหนแล้วอ่ะ บอกเลย ในราคาเท่าไหร่ดีนอจากป้ายแดงเอาง่าย1.5 ล้าน1.6 ล้าน 1.7 ล้านต้องมี เหลือแค่ 727 เท่านั้น คันนี้เอาไปนะ 727 นะ ไมล์90,000 ตรวจรถให้ 5 ดาวด้วยกู Inspection ผ่านธนาคารเอามาให้มาตรวจให้เองอ่ะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษอีก เริ่ม 2.59 หรือจะ 2.99 7 ปี ฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพทุกกรณี อายุงาน 6 เดือนขึ้นไป ขอรายได้ 30,000 ขึ้นไป จัดมาได้เลย ขอไม่ติดเครดิต หรือไม่มีล่าช้าแค่นั้นเอง ถ้าใครสนใจนะ add ไลน์แล้วไอ้นี่มาเลยนะครับ โทรมาได้เลย หรือถ้าใครชอบรถคันไหนอยากให้รีวิวฝากใต้คอมเมนต์นิดนึงนะครับ ก่อนจากไปกดไลค์ กดแชร์ กด ใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ลาไปเจ้า SUV น่าใช้ช่วงล่างหนึบมากๆ